สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกคนค่ะ มื้อนี้วันเฮฮาค่ะ วันเฮฮา วันอิหยังล่ะ <laughs> วันโชคดี วันสิมีเศรษฐี สิมีเกิดเศรษฐีเกิดขึ้นในเมืองไทยค่ะ <laughs> ขอ ถ้าเป็นเศรษฐีก็ขอให้ถืก FC ป้ากุลเด้อค่ะเด้อ FC ป้ากุลทุกทุกคนค่ะ ให้ถืก FC ป้ากุลนั่นแหละถ้าผู้ใดสิเป็นเศรษฐีค่ะ ถ้าใครจะเป็นเศรษฐีวันนี้ก็ขอให้เป็น FC ป้ากุลค่ะ มื้อนี้แปลกๆว่าซั่น <laughs> FC ว่า <laughs> มื้อนี้แปลกๆว่าป้ากุลมาคือได้มาเว้าว่าซั่นว่าบ่ยากบ่ว่าซั่นยากคือเก่าค่ะ ยากยุ่งยากเหมือนเดิม เฮ็ดไปละค่ะ มันคนสิหนีหมดค่ะ คนสิหนีจากหมดก็เลยอยากมาเว้าแน่ค่ะ บ่ลงคลิปแต่ก็คนหนีเนาะ มื้อเช้านี่จุดธูปคุณยายค่ะ ว่าสิจุดแต่มื้อคืนนี่ ก็บ่ได้จุดก็เลยมาจุดมื้อเช้านี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่คุณยายก็ได้แล้วค่ะ นี่คุณยายได้ 364ค่ะ 364ถ้าเบิ่งมันสิแม่นบ่ค่ะ สิแม่นบ่เด้อ FC เด้อ สิแม่นบ่รอบนี้สิแม่นบ่ เลขคุณยายนี่ ให้มา 4งวดแล้วเดิค่ะ แต่ว่ามันเป็นเลขจั่งใดล่ะ แต่ป้ากุลได้มา4งวดแล้ว ก็ออก งวดที่แล้วนะก็คือได้มาแต่งวดวันที่17พุ่นค่ะ17วันครูพุ่นค่ะ วันที่17วันครูตั้งแต่เริ่มมาแต่พุ่นนะคะ เดี๋ยวไปใส่หม้อผัดเถิน นี่ละ ปิวลมยามมื้อเช้าหนาว ยามตอนเที่ยงๆมาฮ้อนค่ะ ตอนเที่ยงๆมา แดดฮ้อนค่ะ จนบ่อยากไปไสค่ะ ฮ้อนคัก ตัวตอนเที่ยงๆ มา ยามมื้อเช้าหนาว เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้น้อ ป้ากุลยังบ่ได้จับหยังเลยนะคะ ยังบ่ได้จับอิหยังเลยนี่ จับเลขธูปคุณยายเนี่ย ฝันบ่ได้ฝันค่ะ บ่ได้ฝันอิหยังเลยค่ะ รอบนี้มิดซีดีค่ะ มิดซีดี มิดจันลันค่ะ วันบ่เคยเป็นนี่นี่ มันก็สิเป็นรอบนี้รอบเดียวในรอบ 2 ปีแล้วค่ะ ที่บ่ฝันอีหยังเลยค่ะ มันฝันมันจำบ่ได้ค่ะ ฝันมันจำบ่ได้ก็เลยถือว่าบ่ฝันได้ล่ะ ฝันจำบ่ได้ก็ถือว่าบ่ฝันได้ล่ะ หวยของไผสิป้วงป้างเป้งป้างเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ผู้ใดสิโป้งป้าง <laughs> สิโป้งป้างโป้งป้าง ผู้ใดอันส่งเลขมีที่มา ถ้าป้าบ่ทันได้ส่งให้ก็บอกมาเด้อค่ะเด้อ บอกมา อันนี้คืออะไรนี่ ว่าเป็นลงให้หมดซุคนอยู่ล่ะ ธูปก็ส่งให้เอฟซีแล้วเด้อค่ะเด้อ เลขธูปค่ะ เลขธูปป้ากุลค่ะ ยามส่งให้เอฟซีเป็นจั่งใด คุณยายก็ได้ ไปจอบๆ แนมเบิ่งค่ะ หามันเข้าของเพิ่น เป็นงุดเป็น คิดตะงิดตะงิดเนาะค่ะ ถ้าบ่ว่าสิบ่อันซื้อก็ได้ ว่าสิบ่ซื้อ ก็ตะงิดตะงิด <laughs> มันต้องสู้ต่อไปล่ะเฮานี่ บ่แม่นคันว่าสิบ่ซื้อนี่ ตะงิดตะงิด ฮิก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 อยู่ตัว จักเลขเขาเจ้าดังตัวใดตัวใดก็บ่ได้สนบ่ได้เบิ่งนำหยังเลย บ่ได้เบิ่งอะไรเลย ไม่ได้ดูอะไรเลย หลวงตาปริศนาโทรไปหาเพิ่นก็ บ่ฝันว่าซั่นเพิ่นว่า เราสิลอยมาซื้อก็ได้ บ่ฝันดอกไม่ออกว่าซั่นว่า อาจารย์ไพก็ บ่ได้โทรหา <laughs> อยู่ใกล้ๆก็บ่ได้ไปหากันคันว่าบ่ได้ไปก็คือบ่ได้ไปค่ะ ขอบคุณก็ได้ คันว่าบ่ได้ไปคือบ่ได้ไปเลยล่ะ ยากนำ ธุรกิจนี่แหละ ธุรกิจรัดโต ธุรกิจรัดตัว ผู้ใด ได้เด็ดๆมาให้ป้าหลงเฮงแหน่เด้อค่ะ <laughs> ป้าหลงเฮงบ่เฮงแล้วซุมื้อนี้ <laughs> ได้พอยอมๆนี่อิหยังก็ได้ บ่กล้าเล่นหลายคือแต่ก่อนค่ะ บ่กล้าเล่นหลาย แต่ก่อน เล่นคักอยู่เดะ ว่าสิเปิดไลฟ์สดกะ บ่ได้ไลฟ์ค่ะ ว่าสิเฮ็ดไลฟ์สดก็ได้ รอเบิ่งจักว่างก่อน รอให้งานให้ของหลายก่อน ของบ่หลายมันสิสะดุด ถ้าขายดีก็เฮ็ดบ่ทันไปซั้นค่ะ ก็เลยต้องรอเบิ่งซะก่อน ก็คันลงมือไปก็พอได้ขายอยู่ค่ะ ถ้าเราลงมือไปก็พอได้ขายอยู่ ถือว่าก็ นี่อยู่ค่ะ ถ้าเราลงมือเฮ็ดมันก็พอไปได้ แต่ว่าเราสิ เฮ็ดไปหลายๆซะก่อน อย่างน้อยๆก็ต้อง เสื้อเป็นพันโตพู้นค่ะ เพราะว่ามัน ถ้าเฮ็ดแล้วมัน สิขาดตอนคือที่ผ่านมาค่ะ ถ้าขายได้แล้วก็ บ่ได้เฮ็ดต่อน่ะค่ะ ก็เลย ต้องไปปรึกษากับลูกก่อนว่าสิเฮ็ด ให้แม่บ่ สิเฮ็ดให้แม่ สิ เฮ็ดให้แม่บ่คันบ่เฮ็ดน่ะแม่ก็สิเฮ็ด แค่ที่แม่เฮ็ดได้ค่ะ เห็นเพิ่นมีก็อยากมีอยู่เนาะค่ะ ขายออนไลน์ก็ได้อยู่เดะ ขายออนไลน์ก็ได้ ได้เติบอยู่เดะ ผู้ใดเขามาขายออนไลน์กันหมดแล้วซุมื้อนี้ ขายออนไลน์ขายไลฟ์สดกันหมดแล้วทุกวันนี้ค่ะ มันขาย คือสมัยก่อนๆมันบ่ได้แล้วซุมื้อนี้ คุณก็จากบ่เป็นอิหยังกับไปแล่น YouTube นี่ล่ะค่ะก็ได้รู้ว่าวิธีการเป็นจั่งใดค่ะโอ้ ลงทุน หลายเดือนอยู่เลยค่ะเกือบปีพู้นเดะ ค่อยรู้จากที่คนบ่รู้อิหยังเลยค่ะ จากคนที่บ่รู้อิหยังเลยก็ได้สิรู้จักหน่อยค่ะ ก็บ่แม่นว่าเก่งอีหลีค่ะเก่งพอระดับ อนุบาล3นี่ล่ะค่ะ ระดับอนุบาล3นี่ล่ะบ่ทันได้ขึ้นป.1ดอก <laughs> ระดับอนุบาล3นี่ล่ะค่ะป้ากุลเฮ็ดทางอันกับโทรศัพท์ก็ได้ ระดับอนุบาล3 <coughs> บ่ทันได้ขึ้นป.1ดอก โอ้เรียนสัวสิรู้เด้ค่ะ มันจำบ่ค่อยได้เนาะคนผู้เฒ่าเนาะค่ะ คนผู้เฒ่ามันจำบ่ค่อยได้ เขาบอกไปแน่แล้วก็ลืม บอกไปแน่แล้วก็ลืม ห่วยยายนี่เรียอยู่อาจารย์ก็ได้ <laughs> เฮ็ดไปแล้วก็ลืม <laughs> อิหยังอีกบัดนี้ <laughs> ได้ถามเรื่อยอยู่ค่ะ <laughs> เฮ็ดแบบใดเรื่อยอยู่ ห่วย <laughs> ก็ยังว่าผู้เฒ่าเนาะ เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อย มาคุยกันอีกทีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ